จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนั้น เกิดจากความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ ฉันเองก็หนีมันไม่พ้น เราต่างตามหาความสมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่ได้
นั่นมันเกิดอะไรขึ้นนะแกทำอะไรลงไปนะปีศาจตายสิใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยเขาที
ดันตรงกันข้าม โดนไอระเหยเยอะขนาดนั้นมันจะไปรอดได้ยังไงวะ เราต้องหนีกันแล้ว
ขอร้อง ช่วยฉันตายสิช่วยร่างกายฉัน
เมื่อการทดลองผิดพลาด
เหมือนมัน
ทุกอย่างได้สูญสลายหายไป เว้นแต่ตัวเขานั้นยังคงอยู่ ด้วยผลกระทบจากการทดลอง พวกเขาเรียกฉันว่าตัวประหลาด ฉันเรียกตัวเองว่าความผิดพลาด ไม่มีบ้าน ไม่มีชื่อ ไม่มีแม้กระทั่งตัวตน ฉันใช้ชีวิตไปวันๆ จนกระทั่งการมาถึงของบริมสโตน นายอาจจะยังไม่รู้จักฉัน แต่ฉันรู้จักนาย รู้ว่านายสูญเสียอะไรไปบ้าง แต่ไม่ต้องกังวล ฉันอยากจะเชิญนายเข้าร่วม Valorant Protocol ที่นี่ยังมีคนต้องการนาย นายอยากเป็นอะไรก็ได้ที่ Valorant Protocol ความสามารถของนายช่วยพวกเราได้ ถ้านายสนใจขึ้นเครื่องมาได้เลย ด้วยเหตุนั้น ฉันจึงตัดสินใจเข้าร่วมทีม Valorant Protocol ในทีมนี้ฉันไม่ได้เป็นเพียงเงา แต่ฉันยังเป็นอาวุธ ฉันคือสิ่งที่โลกนี้ต้องการ แม้ว่าในบางครั้ง ฉันอาจจะยังไม่ต้องการมันก็ตาม ให้ตายสิโซวาฉันคิดว่านายน่าจะชอบนี่นะ สิ่งที่ฉันชอบมากกว่าก็คือนายรีบๆลงมือได้ไหม
แกต้องการอะไรกันแน่
คำตอบ แต่ด้วยความสามารถของฉันนั้นทุกอย่างเลยง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Paranoise ยิงคลื่นเงาทำให้ศัตรูมองหรือได้ยินลำบากมากขึ้น Dark Cover ปล่อยควันปิดบังวิสัยทัศน์ศัตรูสามารถทะลุกำแพงได้ Shrouded Step วาร์ประยะสั้นไปยังตำแหน่งที่เลือก ตัวประหลาดเหรอกำลังไปหาแกไง และ From the Shadow วาร์ปไปที่ไหนก็ได้บนแผนที่ ด้วยพลังทั้งหมดนั้น แม้ว่าฉันจะไม่มีตัวตนอย่างที่เคยเป็น แต่ฉันได้ค้นพบสิ่งใหม่ ครอบครัวที่ไม่เคยมีมาก่อน และบทบาทที่ฉันเลือกเอง เงามืดนี้ไม่อาจหายไป แต่บางทีมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการกำจัดอีกต่อไปแล้ว